รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า FC ครับผม ขอบคุณการติดตามช่องเสี่ยบี้นะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คลิปก่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตอนนี้โอ้โหเสี่ยบี้ไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ตอบทุกคอมเมนต์เลย เกี่ยวกับหมอลำยุคใหม่ปี 2022 เนี่ยครับ ยุคแห่งแสงสีเสียงเนี่ยครับ โอ้ยเสี่ยบี้ไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ FC ทุกท่านครับ และก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม ตอนนี้ขยับจะเข้าหมื่นแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามช่องเสี่ยบี้หัวหน้า FC นะครับ และเสี่ยบี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม แล้วมื้อนี้ครับเสี่ยบี้สิมาเว้าเรื่องสตรีมไลฟ์สดเกี่ยวกับช้างชนช้างครับผมที่จบไปแล้วครับนี่ครับ สตรีมนี้ครับหลังจากที่ได้สตรีมไปแล้วเสี่ยบี้ก็สิมา reaction ว่าเป็นจั่งใดบ้างนะครับ เหตุการณ์หรือว่าห้องกลุ่มปิดเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่จบไปแล้วเสี่ยบี้ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าการนำเสนอหรือการแสดงถือว่าได้สุดยอดมากกับการเตรียมงานแค่บ่กี่มื้อนะครับ และก็บ่ได้คิดคอนเทนต์ที่ว่าสามารถที่เรียกร้องหรือว่าดึงดูดกลุ่มแฟนคลับเข้ากลุ่มได้มากมายนะครับ แต่ก็เป็นห่วงหรือว่ามองอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมครั้งนี้ในสตรีมมียอด FC ที่เข้ามาเบิ่งในกลุ่มนี่แค่ 3,000 นิดๆครับ 3,000 ต้นๆครับ ปกติสาวน้อยนี่บ่ต่ำครับบ่ต่ำกว่า 8 ถึงหมื่นครับบ่ต่ำกว่า 8,000 ถึงหมื่นครับ แต่ครั้งนี้ครับยอดสตรีมหายไปหลายครับ เป็นเพราะหยังหรือเป็นเพราะอะไร FC ไปไสตรงนี้ครับ นี่แหละครับที่เสี่ยบี้สิมาเว้าโน่หัวม่วนสไตล์เสี่ยบี้ครับสบายๆสไตล์เสี่ยบี้นี่แหละครับว่า FC ไปไส FC จากที่เคยมีมากถึงขนาดว่าไลฟ์สดสตรีมในโดมแต่ละครั้งเนี่ยยอดสิบ่ต่ำกว่า 8,000 หรือหมื่นขึ้น แต่ครั้งนี้มันหายไปมากมายเหลือเกินครับ และก็เสี่ยบี้อยากให้ FC ทุกท่าน ลองถามเสี่ยบี้มาเบิงลองโยนคำถามมาเบิงลองคอมเมนต์มาเบิงครับ ว่าเอ๊ะเหตุผลเพราะอะไร หรือยังไงทำไม FC ถึงหายบ่เข้ากลุ่มปิดเพื่อไลฟ์สดสตรีมในครั้งนี้นะครับ ฝาก FC นะครับ ทุกท่านคอมเมนต์มาเบิงมาติเบิงมาติเพื่อก่อนะครับ ให้องค์กรสาวน้อยได้ขยับนะครับ หลังจากที่มาทำสตรีมในโดมแล้ว แต่ว่ากะเสี่ยบี้ก็ได้พูดคุยนะครับ สัมภาษณ์บอสโจไปแล้ว ในเมื่อวันก่อนนี่ว่าหนุ่มโจ้ได้คาดหวังกับการสตรีมในครั้งนี้บ่เพราะว่า FC ก็เป็นห่วงทักมาหลายหนุ่มโจ้ก็บอกว่าบ่ได้คาดหวังมากครับ เพราะว่ามันเป็นการที่คิดไว้ด้นแล้วกับโครงการนี้ครับ คือสร้างส้นสร้างนี่ครับก็คือเอารถ2คันของชอช้างมิวสิกเนี่ยครับกับลำเพลินเตอร์เสดิร์ดนี่ครับมาประชันเสียงร้องเสียงลำกันนะครับ จากที่ว่าตั้งแต่สมัยเพิ่นซื้อรถมาแล้วครับ ก็เลยอยากเฮ็ดโปรเจกต์นี้มาตั้งนานแล้วครับ พอดีมันมีช่วงจังหวะว่างเว้นวรรคจากงานเจ้าภาพที่ว่าจ้างครับบ่ได้ไปงานเจ้าภาพ ก็เลยลงล็อกว่ามีวันว่างหนุ่มโจ้ก็เลยจับมาใส่และสตรีมสดไลฟ์สดในกลุ่มปิดให้ FC ได้เบิ่งครับ โดยบ่ได้คาดหวังบ่ได้คิดคอนเทนต์ที่ให้หวือหวาหรือน่าติดตามให้ FC เลยครับผมก็เลยบ่ได้สร้างกระแสในการเรียกแฟนคลับ FC เข้ากลุ่มปิดครับ นี่แหละครับคือประเด็นของหนุ่มโจ้นะครับ แต่เสี่ยบี้ก็อยากถาม FC ของเฮาว่า เอ๊ะ หายไปไสเบิด หรือว่าถูกแบ่งแยก ถูกแยก ออกไปแล้ว หรือว่า FC บางทนบางท่านเริ่มรู้สึกเป็นจังไดอยู่จังไดแบบใดจังหายไปขนาดนี้นะครับเสี่ยบี้เลยอยากถามนะครับ เลยอยากให้มีคอมเมนต์หรือคำถามกลับมาในช่องเสี่ยบี้เบิ้งนะครับ เพื่อสิเอาตรงนี้ไปเสนอองค์กร เสนอผู้บริหารให้รับทราบปัญหาและประเด็นต่างๆนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ แล้วที่นี่เสี่ยบี้ก็อยากถามถึงว่าเมื่อคืนหลังจากที่ FC หรือว่ากลุ่มแฟนคลับของเฮานี่ ได้เข้าไปเบิ่งในสตรีมไลฟ์สดแล้ว มีความรู้สึกแบบใดพอใจหรือมีความรู้สึกโอเคกับการนำเสนอการแสดงรูปแบบด้านหน้าเวทีสตรีมไลฟ์สดเมื่อคืน แบบใดพึงพอใจแบบใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับ ลองตอบประเด็นที่เสี่ยบี้ถามเบิ่งว่าเป็นจังไดแบบใดนะครับ แต่เสี่ยบี้ได้เข้าไปเบิ่งแล้วครับ โอ้โหการนำเสนอรูปแบบหลังจากที่ครูบี้นะครับครูป้อนะครับ ได้มาออกแบบหรือว่าออกแนวคอนเทนต์ในการนำเสนอให้กับผู้บริหารนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ รวมทั้งครูเอที่นำแดนเซอร์นะครับ มานำเสนอนะครับ แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือเสียดายโคโยตี้ครับ มันสร้างสีสันยังไม่มากพอครับ เนี่ย ตรงนี้แหละสำหรับเสี่ยบี้มองแค่ประเด็นเดียวครับ เนี่ย ประเด็นนี้ประเด็นเดียวครับ มันยังไม่ถึงขนาดเรียกเสียงฮือฮาให้ FC แฟนคลับในกลุ่มของอย่างว่าผู้ชายแบบเสี่ยบี้นี่แหละครับ ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วแฟนคลับ FC ล่ะ มีประเด็นใดที่อยากระบายหรืออยากคอมเมนต์ ลองคอมเมนต์มาหาเสี่ยบี้เบิ่ง เสี่ยบี้ก็อยากฟังเสียงของ FC ทุกท่านเหมือนกันว่า อยากจะติชม หรืออยากจะให้เพิ่มเติม หรืออยากจะให้ลด หรืออยากจะให้เปลี่ยนแปลงตรงใดประเด็นใด คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาหลายๆครับ เสี่ยบี้อ่านทุกคอมเมนต์ครับ เสี่ยบี้อ่านยังบ่พอแถมตอบบางคอมเมนต์ครับ แต่คอมเมนต์ใดที่เสี่ยบี้อ่านแล้วบ่ได้ตอบก็คือจะกดหัวใจให้ครับ กดหัวใจทุกคอมเมนต์ครับที่เสี่ยบี้อ่าน แต่ว่าเสี่ยบี้อ่านทุกคอมเมนต์อีหลีครับ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาในช่องของเสี่ยบี้หัวหน้า FC นี่แหละครับ คอมเมนต์มาพูดคุยพูดจา เว้านัวหัวม่วนสบายๆ สไตล์เสี่ยบี้ครับ ว่าเป็นจั่งใดยังไงนะครับ และก็ช่วงท้ายๆ คลิปนี้ครับ เสี่ยบี้ก็อยากฝากงานนะครับ วันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ 2565 นี่ของเฮานี่แหละครับ วันเกิดเบิร์ธเดย์ของบอสโจครับ วันเกิดเบิร์ธเดย์ของบอสโจครับ มีศิลปินที่เข้ามาร่วมงานมากมายครับ อาทิเช่น พี่เพชรสหรัฐนะครับ รวมถึงซองดูฮีนะครับ รวมถึงน้องรวงข้าวนางเอกมิวสิก เพลงจบแบบเท่ๆ นะครับ แล้วก็ยังมีนกพงศกรนะครับ แล้วก็น้องยูกินะครับ ในนามหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะครับ แล้วก็ยังมีอาจิมมี่ครับ นักร้องชื่อดังจาก สปป.ลาวนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมงานในวันเกิดเบิร์ธเดย์หนุ่มโจ้นะครับ ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ ฝากทุกคนทุกท่านซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ได้ทางเพจสาวน้อยแฟนเพจนะครับ เข้าไปกดซื้อบัตรแต่เนิ่นๆ ครับ มันสิบ่ได้อั่งกันในมื้อที่สุดท้ายนะครับ FC สาวน้อยเฮาชอบไปอั่งซื้อมื้อสุดท้าย ก็คือว่ารอก่อน รอตัดสินใจ หรือว่ารอว่ามีคอนเทนต์ หรือมีรูปแบบที่น่าดูหรือน่าชม จั่งสิไปซื้อช่วงท้ายๆ ฝากเลยครับ ยังไงก็น่าชมแน่นอนครับ ฝากซื้อบัตรจองตั๋วแต่เนิ่นๆ ครับ เพื่อเข้าไปชม สตรีมไลฟ์สดในกลุ่มปิดในวันเกิด birthday ครับวันที่29เฮานี้ครับผมจังได๋เสี่ยบี้ก็ฝากงานให้เด้อฝาก FC ทุกคนทุกท่านครับติดตามการแสดงในวันนั้นครับจังไดสุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ก็ ขออำนวยอวยพรอวยชัยครับให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขครับความเจริญครับด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องทั้งไลฟ์สดที่อยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะคะ ขอบคุณชอช้างมิวสิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณครูเอครูบี้ครูปอครูมิกกี้นะคะ ที่อยู่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ ดูแลศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสมอมา แล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะคะเด้อนะคะไลฟ์สดวันที่ 29 พ้อกันไหมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ้อกับศิลปินมากหน้าหลายตานะคะ พี่น้องจึงใดก็อย่าลืมมาเป็นกำลังแรงใจให้กับหมู่เฮาวันที่ 29 นะคะ พี่น้องค่ะงาน Happy Birthday วันเกิดของบอสโจ